คุณจ๋าใช้แป้งเบอร์ศูนย์สามให้ดูหน่อยเพราะว่ากลัวว่ามันจะมืดไปอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะใช้ให้ดู ผิวยังจ๋าค่ะ ใช้ได้ทั้งศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สามเลย ส่วนใหญ่จ๋าก็ใช้ศูนย์สองกับศูนย์สามนี่แหละทุกคน อันนี้เดี๋ยวจ๋าจะทาครึ่งหน้าให้ดู ดูใต้ตานะ ไม่มืด เพราะความพิเศษของแป้งอีฟนะคะ มันจะเน้นในเรื่องของความเนียน โดยที่ไม่ต้องใช้รองพื้นแล้วเนาะ พอเนียนเสร็จปุ๊บสักพักนะคะ มันจะซึม มันจะปรับสภาพเข้ากับสีผิวเรา เพราะฉะนั้นใครที่ผิวสองสีนะคะ แบบจ๋าสามารถใช้เบอร์ศูนย์สามได้เลย นี่ไม่มืด วันปกติทั่วไปอะค่ะจ๋าก็ใช้เบอร์ศูนย์สาม ถ้าออกงานหรืออะไรเงี้ยก็จะใช้เบอร์ศูนย์สอง ผิวสองสีสามารถใช้ได้นะคะ เบอร์ศูนย์สาม หรือผิวค่อนข้างที่จะคล้ำนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ เบอร์ศูนย์สาม นี่มืดไหมล่ะ อ่ะ ดูเองว่ามืดไหม และจ๋าบอกเลยนะคะ ทาตั้งแต่เช้าอยู่ยาวไปยันเย็น คุมมันกันน้ำกันเหงื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออกแดดข้างนอก หน้าจ๋าไม่เป็นเมือกเลยนะคะ ใครที่เคยเจอจ๋าตัวจริง เคยเห็นหน้าจ๋าเป็นเมือกไหม ถ้ามีใครเคยเห็นหน้าจ๋าเมือก ช่วยคอมเมนต์หน่อย จ๋ามั่นใจมากว่าใครก็ตามที่เคยเจอจ๋าตัวจริงอะหน้าจ๋าไม่เคยเมือก มึงเคยเห็นหน้ากูเมือกไหม ใช้แป้งอีฟหน้าไม่เมือก เนียนปกปิดดี คุมมันกันน้ำกันเหงื่อดีมาก ไม่ต้องทาเยอะ ทานิดเดียวก็เนียนแล้ว เพราะตัวนี้มันจะมีเนื้อที่ละเอียดมาก แล้วเราใช้นวัตกรรม bubbling ที่มันเป็นตัวที่ทำให้ผิวมันเนียนโดยที่เราไม่ต้องทาเยอะๆ อันนี้จ๋าใช้ให้ทุกคนดูเนาะ เบอร์สาม ดูดิ ดูใต้ตาดูดิ ดูดิชัดปะ นี่นะคะ ระหว่างข้างที่ไม่ได้ทา ดูใต้ตาแต่นะเมื่อคืนจ๋านอนตีห้า และนี่คือข้างที่ทา ดู แป้งเบอร์ศูนย์สามไม่มืดค่ะ ใครที่ผิวสองสี ผิวน้ำผึ้งใช้ได้เลย ถ้ายังไม่เชื่อว่ากันน้ำจริง เดี๋ยวจะกระโดดลงน้ำเดี๋ยวนี้นะ แต่ขอกินข้าวให้เสร็จก่อนนะ โอเคปะใครสนใจก็ไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยนะคะ ตลับละสามเก้าศูนย์ ตลับหนึ่งใช้ได้นานมาก สามถึงสี่ เดือนเลย ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ